สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนอุบลวิทยาคมค่ะ ยิ้มใส ไหว้ถูกวิธี วจีไพเราะ
Good morning, ladies and gentlemen. My name is Muchita Machalerm. I am a student in grade four slash nine at Ubon Wittayakhom School. Today, I would like to introduce my school. Welcome to our school. Now, please.
โรงเรียนอุบลวิทยาคม ก่อตั้งเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตั้งขึ้นที่วัดสุปัตตนาราม ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ผู้ก่อตั้งคือ พระอุบาลีคุณูประมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ผู้ประทานนามโรงเรียนคือ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ข้าหลวงต่างพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ได้ย้ายมาเช่าที่ดินวัดหนองยางแห่งนี้ มีพื้นที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่เศษ ได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาตามการปรับโครงสร้างระบบบริหารราชการอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบันมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล โดยจัดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วิสัยทัศน์โรงเรียนอุบลวิทยาคม มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ภายใต้บริบทโลก ปรัชญาโรงเรียน ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน คำขวัญโรงเรียน เรียนรู้ดี มีจรรยา สามัคคี กีฬาเด่น อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มใส ไหว้ถูกวิธี วจีไพเราะ สีประจำโรงเรียน สี ขาว เขียว ภารกิจการจัดการศึกษา จัดการศึกษาสองระดับคือ ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นอนุบาลสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จัดหลักสูตรเทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยการจัดครูต่างชาติเข้าสอนในทุกระดับชั้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนจัดการเรียนการสอน หลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School และเปิดโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษรูปแบบสองภาษา English Bilingual Education อี บี อี ข้อมูลพื้นฐาน จำนวนครูและบุคลากร มีข้าราชการครูทั้งสิ้น จำนวน แปดสิบห้า คน ครูอัตราจ้าง จำนวน สิบสาม คน ครูต่างชาติ จำนวน ห้า คน ลูกจ้างประจำ และลูกจ้างชั่วคราว จำนวน ยี่สิบสี่ คน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองพันสามสิบเจ็ด คน มีอาคารเรียน แปด หลัง อาคารประกอบ สี่ หลัง บริหารจัดการโดย นายเฉลิมพล เกตมาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคม นางพิมนภาพุ่มทอง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นายชาลีใสขาว รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ นางสาวรัศมินโคตรบูรพัฒน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนายอลงกรณ์โหรา รองผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารทั่วไป พันธกิจโรงเรียน สี่ ประการ หนึ่ง มุ่งยกระดับคุณภาพผู้เรียนทุกคน สอง พัฒนาระบบบริหารจัดการ วัฒนธรรมการทำงานแบบมีส่วนร่วม สาม พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากร ให้มีทักษะและศักยภาพที่เหมาะสม มีวัฒนธรรมการทำงานที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ให้เป็นมืออาชีพ สี่ สร้างเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ จากความมุ่งมั่นตั้งใจ ประกอบกับปัจจัยและกระบวนการทั้งมวล ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศ และรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ดังต่อไปนี้ รางวัลโรงเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และระดับก่อนประถมศึกษา โรงเรียนขนาดใหญ่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนอาเซียนเลิร์นนิ่งสคูล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์แนะแนว โรงเรียนต้นแบบทางการแนะแนว คัดเลือกโดย สพท รางวัลโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรงเรียนอนุบาล ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง โล่เกียรติคุณ โรงเรียนยุวทูตความดี กระทรวงการต่างประเทศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โรงเรียนในโครงการ โรงเรียนสุจริต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร กระทรวงสาธารณสุข ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนต้นแบบสนามเด็กเล่น บี บี แอล เล่นตามรอยพยุคลบาท ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โล่เชิดชูเกียรติ เอ็ม โอ อี Award สาขาอนุรักษ์มรดกไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลชนะเลิศ ได้รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่หนึ่ง การประกวดค้นหาแนวคิด การคัดแยกขยะรีไซเคิล และโครงการลดจำนวนขยะ Love World Less Waste ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นักเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย อาทิเช่น รางวัลยอดเยี่ยมคะแนนสูงสุดระดับประเทศ การทดสอบทักษะภาษาอังกฤษ จัดโดยบริษัทเสริมปัญญา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบคำถาม สารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บุคลากรครูและผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติยศทั้งระดับภาคและระดับชาติ
ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอุบลวิทยาคม เน้นการบริหารจัดการ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน สร้างวัฒนธรรมการทำงานของทุกภาคส่วน สร้างแนวคิดเชิงระบบ โดยยึดวงจรคุณภาพของการทำงาน ร่วมกัน ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหา และร่วมพัฒนา มีการนำผลงานการดำเนินงานมาปรับปรุงเผยแพร่ข้อมูลการจัดการศึกษาสู่สาธารณชน ตลอดระยะเวลา แปด เดือนที่ผ่านมา ภายใต้การดำเนินงานของผู้บริหารมืออาชีพ ที่ได้ขับเคลื่อนภารกิจสำคัญต่างๆมากมาย ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพ ต่อครูและนักเรียน ทั้งในด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ และการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนในด้านต่างๆ ในระดับที่สูงขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ นางชวันกรวิทยาพานิช รับรางวัลเชิดชูเกียรติ เข็มคุรุสดุดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลครูดีในดวงใจ ระดับประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง นางไพรัตน์เสาเวียง รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง นางสาวอารีทองราช รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับปฐมวัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง
และผลงานโดดเด่นจำนวน ยี่สิบสี่ รายการ ในการเข้าร่วมแข่งขัน งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในวันที่ หก ถึง แปด ธันวาคม ณ จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ รางวัลเหรียญทองอันดับเก้า โครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลอง ระดับ ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง อันดับ สามสิบเก้า เพลงคุณธรรม ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม รางวัลเหรียญทอง อันดับ สี่สิบแปด เพลงคุณธรรม ระดับ ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญเงิน อันดับ ยี่สิบแปด โครงงานคุณธรรม ระดับ ป สี่ ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง อันดับ สิบห้า สวดมนต์แปล ไทยอังกฤษ ระดับ ป หนึ่ง ถึง ม สาม รางวัลเหรียญทอง อันดับ ยี่สิบสาม คีตะมวยไทย ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป หก รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ศิลป์สร้างสรรค์ ระดับ ป หนึ่ง ถึง ป สาม ม รางวัลเหรียญทอง อันดับ สิบหก การวาดภาพระบายสี ระดับป หนึ่ง ถึงป สาม รางวัลเหรียญเงินอันดับ สิบสี่ วงดนตรีลูกทุ่งประเภททีมขอ ระดับป หนึ่ง ถึงม สาม รางวัลเหรียญทองอันดับ แปด การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งชาย ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชาย ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับสี่ การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ชาย ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับสิบ นาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญเงินอันดับ ห้าสิบเอ็ด การสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก รางวัลเหรียญทองอันดับ สิบสี่ หุ่นยนต์ระดับพื้นฐาน ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญเงินอันดับ สามสิบเจ็ด หุ่นยนต์ระดับกลาง ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับ แปด หุ่นยนต์ระดับสูง ระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับ สิบเอ็ด การแปรรูปอาหาร ระดับป สี่ ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับ ห้าสิบแปด การทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ ป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับ ห้าสิบเอ็ด การเต้นหางเครื่องประกอบเพลง รางวัลเหรียญทองอันดับ แปด การแข่งขันดนตรีพื้นเมืองเดี่ยวโหวตระดับป หนึ่ง ถึงป หก รางวัลเหรียญทองอันดับ เจ็ด การแข่งขันดนตรีพื้นเมืองเดี่ยวแคน ระดับป หนึ่ง ถึงป หก และรางวัลเหรียญทองอันดับ เจ็ด การแข่งขันวงดนตรีพื้นเมืองโปงลาง ระดับป หนึ่ง ถึงป หก
ด้วยความมุ่งมั่นพัฒนา รวมพลังความคิดสร้างสรรค์ ภายใต้สโลแกน คุณภาพไม่มีเพดาน มาตรฐานต้องสูงขึ้นเสมอ จึงส่งผลต่อระบบการบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล และได้ยกระดับ ส่งผลให้ได้รับรางวัลคุณภาพ โอ เบก คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันเป็นเป้าหมายปลายทางของการจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานโดย นายเฉลิมพลเกตมาศผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคม
อุบลวิทยาคมร่มเขียวขาว ลูกน้องยางสามัคคีเธอสีสัน เกียรติระบือชื่อระแบงว่าเก่งนัก เป็นประจักษ์ทุกกระบวนล้วนสามารถ ทั้งวิริยะมานะและภาคเพียร ขยันเรียนสมเป็นเช่นนักปราชญ์ มีวิชามีปัญญาเฉลียวฉลาด ทั้งองอาจและกล้าหาญการกีฬา อุบลวิทยาคม